ตัดรอบสองนะพี่น้องเอ้ย เข้ารอบมิก รอบสองพี่น้อง ตัดรอบสองครับ ตัดแล้วมื้อเช้านี่พี่น้อง ตัดแล้วมื้อเช้านี่ วันนี้ก็วันที่ 13 ครับ ตัดกลางเดือนนะ เข้ากลางเดือนสิงหาพี่น้องนี่นะ ตัดรอบสองพี่น้องเอ้ย ตัดรอบแรกไปตั้งแต่เดือนกรกฎานะพี่น้อง ตั้งแต่พุ้นละ บัดนี้มาตัดอีกพี่น้องเอ้ย ตัดเล็มหญ้าออกอีกพี่น้อง หญ้ามันขึ้นหลายพี่น้อง ช่วงหน้าฝนก็บ่ทันได้ดีแน่นะพี่น้อง บาดนี้ก็เริ่มเดือนสิงหาก็เลย ตัดอีกรอบหนึ่งพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง นี่แหละ อยู่ในกลางเดือนสิงหานี่แหละพี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันที่ 13 นะพี่น้องนะ ตัดเทื่อที่สองพี่น้องเอ้ย หญ้ามันขึ้นหลาย เราก็ต้องตัดเทื่อที่สองเทื่อพี่น้องเอ้ย นี่แหละ รอชมเบิ่งพี่น้องว่าข้าวเฮามันสิขึ้นมาได้ส่ำใดพี่น้อง จักอาทิตย์พุ้นละพี่น้อง จักอาทิตย์หนึ่งพุ้นละ จักอาทิตย์หนึ่งพุ้นละ รอบนี้เราตัดรอบสองพี่น้อง เทิงๆ เฮาก็เขียวดีอยู่พี่น้อง เขียวงามดีอยู่ หาทางยูคาพี่น้อง งามพี่น้อง เขาตัดรอบ ตัวนั้นก็ตัดรอบสองกันพี่น้อง แต่ว่าตัดอยู่ช่วง 1 สิงหาพี่น้อง 1 สิงหา ขึ้นมางามละ ขึ้นมางามละ มาเบิ่งข้าวที่เฮาบ่ทันได้ตัดมาพี่น้อง ที่เฮานี่แหละ เฮานี่แหละบ่ได้ตัดพี่น้อง เฮาทางพี่น้อง บ่ได้ตัดเลยเฮานี่ ข้าวเฮาทางเอาพี่น้อง เป็นข้าวอัน ข้าวกินนะพี่น้อง ข้าวเหนียว ข้าว กข เหนียวพี่น้อง บรรยากาศ เฮานี่บ่ได้ตัดเลยพี่น้อง บ่ได้ตัดเลย บ่ตัดเลย เพราะว่าหญ้าบ่ค่อยมีเลย ก็บ่เลยอยากตัดมันพี่น้อง หญ้ามันขึ้นก็เลยปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติของมันซะ นั่นแหละ ข้าวหว่านแซมแน่พี่น้อง มาเบิ่งมุมสูงพี่น้อง เครือถั่วปีพี่น้อง ถั่วปีครับ เครือถั่วปี นี่พี่น้อง เบิ่งมุมสูงเบิ่งพี่น้องนะ ตัดรอบสองพี่น้อง ที่บ้องเฮาเห็นบ่ได้ตัดนี่คือว่าเข้าแซมนะพี่น้อง เข้าแซม เพราะว่าเข้ามันบ่ได้มีหญ้านะพี่น้องก็เลยปล่อยให้มัน ธรรมชาติของมันซะพี่น้อง นี่แหละช่วงสิงหาเนี่ยกลางเดือนสิงหาเลยพี่น้องตัดเลยพี่น้อง หญ้ามันแก่บ่ไงพี่น้องหญ้ามันแก่หลาย แก่ ผสมเข้า น้ำหมดถึงมันมีหญ้าธรรมดาอยู่พี่น้อง มาเบิ่งเข้าทางเขานี่พี่น้องน้ำบานมันไหลมาแหง น้ำบานมันไหลมา หน่อไม้เฮา ไม้เฮา ตัดสองเทื่อพี่น้อง อันนี้ตัดสองเทื่อ ไม่หลายขนาดได้พี่น้องฝนตก หน่อเยอะสองหน่ออยู่นี่ สองหน่อนี่เกิด หน่อกลางนี่ เฮานี่เขียวดีขนาดเลยพี่น้อง เขียวดีขนาดเลย กล้วยเฮาก็ สีดาเฮายังครับ มีเอาตะไคร้มาปลูก นี่คุณลูกนะ หวานดีอยู่พี่น้อง มะพร้าวหล่นบ่แม่เนี่ย โอ้ ทับเข้าบ่ โอ้ แก่ละ เจ้าคือบ่เฮ็ดค้างมาจังซี่เนี่ย ต่อมาอีกนี่แม่นี่ ต่อมาอีกหน่อยนี่ กาดมาอีกนี่ กาดขุดหลักอีกนี่ หลักไม้มันเหลืออยู่ ต่อมาเลย ต่อยาวมานี่เลย มันค้ำดันตัวนี้ไป มันยาวโพดเลย ต่อมานี่ ขุดต่อมานี่นี่ ขุดหลักมานี่ ขุดมาจักหน่อยนั่น หลักไม้ไผ่เฮาหลายๆ ขุดต่อมาโลดให้มันลามมาเป็นอุโมงค์ไปเลยเนาะ พร้าวหล่นพี่น้อง พร้าวแห้ง บ่ได้หัวซามันหลายพี่น้อง บ่ได้หัวซากินมันหลายพี่น้อง ฮะ บ่ ขุดไปอีกนะ หลักมันหลายอยู่นี่ ตรงนี้ ปาด มื้ออื่นเอาแหบ่ เอาเวียเอาแหมาเด้อ สิหว่านปลากิน ปลาตะเพียนเยอะเลย ปลาตะเพียนเยอะเลยพี่น้อง บ่ได้หลาย หาวบุบบาดเดียวโลดนะ ปลาตะเพียนเยอะแล้วพี่น้อง หว่านหัวอาหารแล้วก็แหที่เฮา
เบิ่งข้างทางพุ่น เบิ่งทาง
เออ โอ้ย โอ้ เน่าเบิดแล้วฟังได้ปะ โอ้ พี่น้อง เบิ่งติล่ะ โอ้ เห็ดขอนขาวธรรมชาติเด้อพี่น้องนะ มันเป็นขอนไม้งิ้ว อันไม้ม่วงใหญ่พี่น้อง
ไม้ม่วงน้อยเฮานะ
ใหญ่เลยเนาะ ซ้ำนี่ คิดดู เนาะ ตอนแลงพอดีเก็บเนาะ เก็บยามมื้อแลงวะ เห็ดขอนธรรมชาติพี่น้อง มีขอนเดียวเด้อบ่ ออกดีขนาดเลยเห็ดขอน เต็มขอนหนึ่งพี่น้อง แบบธรรมชาติเด้อพี่น้อง มันเป็นไม้ ต้นอันม่วง บางต้นม่วงก็ออก บางต้นม่วงก็บ่ออกเด้อพี่น้อง ต้นม่วง นี่เน่าแล้ว บ่เห็นมันพี่น้อง อากาศมันชุ่มชื้น มันละบ่มีแดดมีหยัง มันละลำไรนะพี่น้อง มันละเกิดเองพี่น้อง มีค้างมาพวกแปะแป๊บอยู่พี่น้อง ค้างพวกแป๊บ มันละออกดี พี่น้อง ที่เราเห็ดธรรมชาติเด้อพี่น้องนะ บ่ได้มีหยังมันเลย ฮอดยามมันอากาศชุ่มชื้นมันออกเลยพี่น้อง เห็ด โอ้โหพี่น้อง โอ้โห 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 อ่อน แกงกินนั่น แกงกินบางเที่ยงนี่พี่น้อง อ่อนๆ พี่น้อง อ่อน โอ้โห นี่แหละ มันเกิดอยู่โกดังของเราพี่น้อง เห็ดขอนม่วง สะออนเลยพี่น้อง บักลงกับคุมไว้จังซี่แหละพี่น้อง สูตรมันพี่น้องนะ แบบนี้แหละ นี่แหละ คุมไว้จังซี่แหละ แดดพอลำไรพี่น้อง ถ้ามีขอนแก่มาไว้รถพี่น้อง ขอนม่วงซ้ำนี่พี่น้อง เห็ดงามออกดีพี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็พาเบิ่ง ชมเบิ่งเห็ดขอน มันบ่ได้เก็บมาตอนแลงก่อนพี่น้อง ตอนแลง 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 เบิ่งตอนแลงก่อน สะออนเด้พี่น้อง ออกเป็นหลืมเป็นหลืมอยู่พี่น้อง มันสิออกอีกอยู่พี่น้อง บ่มีเชื้อมีหยังเด้พี่น้องนะ บ่มีเชื้อมีหยัง แปลว่าขอนนั่น ขอนไม้ม่วงนี่เป็นเชื้อเห็ดเนาะพี่น้องเนาะ บางเทื่อก็ออกเป็น บางเทื่อก็ออกแต่ต้นมันคือ ออกเป็นบางต้นพี่น้อง คาดสิว่า ส่วนมากบ่ค่อยได้เห็นนะพี่น้อง งามๆ เลยพี่น้อง ธรรมชาติ ส่ำนี้ก่อนเนาะพี่น้อง โอ้ย ขอบคุณหลายๆ ครับ